สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายบ้านสวน 6 ไร่ 176 ตารางวา อยู่ที่สกลนครนะคะ ห่างจากตัวเมืองสกลนคร 8 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนสายหลักประมาณ 500 เมตรนะคะ ที่ดินถมแล้วนะคะ ที่ดิน 6 ไร่ 176 ตารางวา บ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เป็นสวนนะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ เป็นบ้านสวน ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหมู่บ้าน ด้านหลังติดถนนสาธารณะ เห็นวิวภูเขาสวยงามมากด้านหลัง วิวภูเขาวิวทุ่งนาสวยงามมาก อยู่ตำบลห้วยยาง อยู่บ้านบอนตำบลห้วยยางอำเภอเมืองสกลนครนะคะ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมนะคะ บ้านสวน 6 ไร่ 176 ตารางวา ด้านหน้าน่าจะยาวประมาณ 120 เมตรนะคะ ยาวประมาณ 120 เมตรนะคะ ที่ดินตรงนี้ติ๊กถมแล้วนะคะ ที่ดินถมแล้ว ลักษณะเป็นบ้านสวนนะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวา หน้าบ้าน นี่ค่ะ ถนนสาย 2339 นะคะ มาทางวัดถ้ำผาแด่นนะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวา เบอร์โทรศัพท์ติ๊ก 0876219839 นะคะ ติ๊กขายในราคา 6,500,000 บาทนะคะ สนใจมาดูที่ดินได้ต่อรองราคาได้ แต่ในบ้านติ๊กไม่ได้พาเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าติ๊กยังอาศัยอยู่นะคะ นี่ค่ะ เข้ามาในบ้าน มีทั้งมะม่วง กระท้อนห่อกระท้อนห่อนี่มี3ต้นนี่ต้นเล็ก มีมะม่วง มีลิ้นจี่ลำไย มีผักหวานป่า มีมะนาว มีพยุง มียางนา นะคะ บรรยากาศในสวน มาให้ชม ตะวันกำลังจะตกดิน <laughs> มันย้อนแสงตรงนี้ บรรยากาศในสวนนะคะ ติ๊กขุดคลองนะคะ ขุดคลองเลี้ยงปลา ขุดคลอง สามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้นะคะ นี่ยางนา ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะต้นใหญ่กว่านี้นะคะ มีเห็ดละโงกเห็ดอะไรออกหมดแล้วนะคะ ด้านหลัง นี่ค่ะ ติ๊กขุดคลองเลียนแบบธรรมชาตินะคะ ตอนนี้คลองติ๊กเลี้ยงปลาเข็งอยู่นะคะ สามารถเลี้ยงปลาเข็งปลาดุกนะคะ เลี้ยงกบ เลี้ยงได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ในสวน รายได้หลักของติ๊กคือไผ่นะคะ ไผ่กิมซุงนะคะ ไผ่เลี้ยงน้อง ไผ่ซางหม่น ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มาจากผักหวาน มาจากมะนาว มาจากมะม่วง มาจากลำไย คือในสวนน่ะ มีอะไรติ๊กก็ขายหมด มะพร้าวน้ำหอมมีอยู่ห้าต้นนะคะ บรรยากาศในหอ ในสวน กล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมทองก็รายได้ของสวนนะคะ กล้วยหอมทอง มีทุกอย่าง คือเดินจากหน้าบ้านมาประมาณ 10 ก้าวก็ได้กินหมดทุกอย่าง มีไข่มดแดงในสวนด้วย หน้าบ้านเลย ไข่มดแดง หน้าบ้านเลย รังใหญ่ๆ ทั้งนั้น มีทุกอย่าง นี่ค่ะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 6,500,000 บาทค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊ก 0876219839 นะคะ ยาวไปนู่นข้างหลังนู่น แต่วันนี้น่าจะไม่เดินไปข้างหลังแล้วนะคะ ถ่ายแต่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ สวนนะคะ มีมะขามยักษ์ กำลังปลูกได้ 2 ปี มีเบิดซุอย่างซุแนว นี่ค่ะ บรรยากาศในสวน บรรยากาศดีมาก ลมก็แรงแรง บรรยากาศในสวน ผักหวานป่า ผักหวานป่าต้นใหญ่ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 0876219839 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊กนะคะ ลองกองมีอยู่หนึ่งต้น ทุเรียนมีอยู่ห้าต้น ต้นใหญ่มีอยู่สามต้น แต่ยังไม่ได้ผลผลิต ลองกองได้ผลผลิตแล้วนะคะ บรรยากาศในสวน ไม้ผลไม้ยืนต้นเต็มพื้นที่นะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ เพราะว่าติ๊กก็ลงทุนที่นี่ไปเยอะเนาะ ติ๊กจะขายถูกกว่านี้ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าข้างๆติ๊กที่เขาก็ไม่ได้ถม ไร่หนึ่งตั้ง 600,000 แต่นี่ติ๊กถมแล้วทุกอย่าง มีไม้ผลไม้ยืนต้น มีอะไรทุกอย่าง มีบ้าน คือคุณมาอยู่ คุณเก็บเสื้อผ้ามาอยู่พร้อมอยู่ได้เลย คุณปรับปรุงนิดหน่อย ถ้าคุณไม่ชอบตรงไหน คุณก็สามารถอยู่ได้เลย ทำไมคุณติ๊กถึงขายไร่ละล้าน ข้างๆติ๊กที่เป็นป่าอย่างนี้นะคะ ข้างๆนี้นะคะ ไร่ละ 600,000 นะคะ ที่ไม่ได้ถมนะคะ ที่เป็นป่านะคะ อันนี้ที่ติ๊กถมแล้ว เฉพาะติ๊กถมที่หมดไปล้านกว่าบาท 1,800,000 บาท ติ๊กถมที่ 6 ไร่นี้นะคะ เฉพาะค่าถมนะคะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศในสวนมาฝากนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ 0876219839 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊กนะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ